กินข้าวยังอ่ะ
ใช่
กินมาม่าไปเลยจ้ะ
น้องกินกินข้าวยังอ่ะ
กินแล้วครับ
กินข้าวเย็นปะ
ไม่ค่อยกิน
กิน ข้าวเที่ยงอย่างเดียว เหมือนทำ ไอ เอฟ ปะ
เฮ้ยมาแล้ว
มายัง
มาแล้วมาแล้ว ไม่รู้มาจริงเปล่า
อันนี้กดจะขึ้นใหม่ไหม
เอาไงเอาไงพี่แล้วแต่พี่เลย
คุณแบบปาขอกลับบ้านได้ไหมหรือว่า
แต่เสียงฟ้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตั้งแต่ถามเอออยู่ว่ามันจะต้องมี
พรุ่งนี้เข้าเช้าเอาไม่ไหวจริงๆอะ กล่องเสียงอักเสบเนี่ย
ถ้ามันสองทุ่ม
คอฉันจะแดงอ่ะ
สี่ทุ่มสิบโมงก็แปดโมงครึ่งเก้าโมงอ่ะ
ไม่ปาเข้าแปดโมงปกติ